คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว เอาเรื่องจากเมลก่อนลูก
ค่ะเรื่องจากเมลวันนี้นะคะมาจากคุณบอมค่ะ
อืม อืม
ชื่อเรื่องว่าบ้านเพื่อนพ่อที่ลาดพร้าว
เออ
ลาดพร้าวก็ใน
ลาดพร้าว ลาดพร้าว
ลาดพร้าวนะคะ
อืม
ค่ะคุณบอมบอกว่าเรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อราวๆประมาณปี 2545
อืม
ช่วงนั้นเนี่ยคุณบอมยังเป็นนักศึกษาอยู่
อืม
แต่ด้วยความที่เขาแบบไม่อยากอยู่บ้านนะคะอยากไปอยู่กับเพื่อนติดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ทำให้การเรียนในช่วงแรกๆอ่ะมันแย่
อืม
พ่อของคุณบอมเนี่ยก็เลยตัดสินใจบอกว่าให้ออกมาจากบ้านเพื่อนที่อยู่ด้วยกัน
อืม
แล้วเดี๋ยวไปเช่า หอหรือบ้านที่อยู่ใกล้ๆมหาลัย
อืม
แต่ทีนี้พ่อก็คิดไปคิดมาเอ๊ะ พ่อมีเพื่อนคนหนึ่งเขาปล่อยบ้านให้เช่าอยู่แถวแถวลาดพร้าว
อืม อืม
เพื่อนพ่อคนนี้นะคะชื่อว่าป้าปั้น
ครับ
ป้าปั้นเนี่ยเขามีบ้านทั้งหมดสองหลัง หลังแรกก็จะเป็นบ้านใหญ่บ้านใหญ่จะมีสองชั้น
อืม
ชั้นล่างเป็นปูนชั้นบนเป็นไม้สภาพเนี่ยเหมือนเพิ่งรีโนเวทบ้านใหม่
ครับ
ส่วนอีกหลังหนึ่งที่จะให้คุณบอมอยู่เนี่ยเป็นบ้านหลังเล็ก
อืม
จะเป็น บ้านชั้นเดียวนะคะ
อ่า
แต่ทีนี้คุณบอมบอกว่าลักษณะของบ้านอ่ะค่อนข้างไปทางเป็นเหมือนโกดังเก็บของซะมากกว่า
อ่า
แต่ก็มีการจัดส่วนอะไรที่แบบนอนได้
อ่า
เข้าห้องน้ำได้นั่งเล่นได้
อืม ครับ
ป้าปั้นเนี่ยนะคะเขาจะอยู่บ้านหลังใหญ่ กับลูกสาวสองคนแล้วก็พ่อของป้าปั้นแต่พ่อของป้าปั้นต้องบอกก่อนว่าท่านเนี่ยเป็นพระแต่มาอยู่บ้านเนื่องจากว่ามีอาการป่วยหนัก
อืม อืม
คือมา วัดบ้านแล้วก็โรงพยาบาลอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าต้องให้ป้าปั้นดูแล
เออ
ค่ะ ทีนี้คุณ
กระโถนไหม <laughs> ใกล้ๆไม่เลยเออเธอ
ทีนี้คุณบอมอะค่ะเขาก็ย้ายมาอยู่บ้านป้าปั้นนะคะ
เออเออ เออ
แรกๆเนี่ยคุณบอมเขาก็บอกว่า พ่อเขาอ่ะก็มาหาแต่ก็มีสีหน้าที่แบบไม่อยากให้คุณบอมอยู่เพราะว่าอย่างที่บอกคือบ้านมันเล็กแล้วก็เหมือนโกดังเก็บของแล้วนะก็มีของแบบตู้เตียงตั่งรู้จักตั่งใช่ไหมคะตั่ง
อืม อืม ตั้งเลยดูสิ
ใช่ใช่
ที่วางของไงตั้งอ่ะตู้เตียงตั้งอ่ะ
ตั่งตั่งเตี้ยเตี้ย
อ่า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 
ตั่ง
อ่าอ่า
โซฟาอะไรที่มันค่อนข้างเก่าเขากลัวคุณบอมอาจจะอยู่แบบไม่สบาย
อ่า อ่า
ทีนี้พอวันที่พ่อของคุณบอมเขามาเยี่ยมอ่ะป้าปั้นเขาก็เลยพูดต่อหน้าคุณบอมแล้วก็พ่อเลยว่าถ้าจะมาอยู่เนี่ย เออมีข้อตกลงนิดหน่อยนะก็คือ
อืม
บอมอ่ะห้ามเล่นยานะ
อืม
ห้ามพาเพื่อนมาเสียงดัง สังสรรค์อะไรแล้วก็ถ้ากลับบ้านหลัง4 ทุ่มเนี่ย
อืม
ก็ เออเอยขอโทษค่ะอย่ากลับบ้านหลัง4 ทุ่มเพราะว่าป้าปั้นเนี่ยจะล็อกบ้านแล้วก็ปิดไฟ
อืม อืม
ถ้ามหาลัยมีงานเนี่ยก็คือไปนอนบ้านเพื่อนดีกว่า
อืม
คุณบอมเขาก็แบบมันก็คือข้อตกลงเหมือนแม่ตกลงกับลูกทั่วๆไปเขาก็รับได้เขาก็ตกลงไปอะนะคะ
อืม
คุณบอมอยู่บ้านป้าปั้นมาได้สักเกือบครึ่งปีแล้วไม่มีสิ่งผิดปกติอะไรเลย
อืม
อยู่สุขสบายมาก จนกระทั่งมีวันหนึ่งค่ะ พระ ที่บอกว่าเป็นพ่อนะคะ
อืม
จะป้าปั้นจะใช้เรียกว่าหลวงตาแล้วกัน
อืม
หลวงตาเนี่ยป่วยต้องเข้าโรงพยาบาล
อืม
และป้าปั้นเองเนี่ยต้องไปนอนเฝ้าเพื่อดูอาการอย่างใกล้ชิด
อืม
ป้าปั้นเนี่ยเขาก็เลยไหว้วานคุณบอมว่าเออเนี่ยเดี๋ยวระหว่างที่ป้าไปเฝ้าหลวงตาเนี่ย
เสียงเบา
ระหว่างที่ป้าไปเฝ้าหลวงตาเนี่ย
เออเออเออ เออเออ
ให้บอมมาช่วยดูลูกสาวของป้าหน่อยสองคนมานอนเป็นเพื่อนหน่อยคุณบอมเขาก็รับปากว่าโอเคจะอยู่ให้นะครับ
อืม
ทีนี้ ก่อนที่ป้าปั้นจะไปโรงพยาบาลนะคะเขาก็ย้ำกับคุณบอมว่าบอมชั้นบนของบ้านอ่ะอย่าขึ้นไปนะเพราะว่ามีของสำคัญมากมายเลยเดี๋ยวมันจะหาย
อืม ครับ
และถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ไม่ต้องไปทัก มันอาจจะเป็นแมวที่ชอบเข้ามาในบ้านก็ได้
อ่า
คุณบอมเขาก็ครับครับครับแล้วเขาก็เอาผ้าอาบนงอาบน้ำอะไรมาอยู่บ้านหลังใหญ่เลย
อ่า
เมื่อเขา เปิดไปอีกส่วนหนึ่งของบ้านนะคะหลังบ้านนะคะเขาคุณบอมบอกว่าสิ่งที่ผิดปกติมากเลยก็คือ ข้าวของเนี่ยมีตู้ไม้เก่าๆจานชามเก่าๆสมุดเก่าๆของกระจุกกระจิกเนี่ยเต็มไปหมดเลย
อ่า อืม
แต่สภาพคือฝุ่นเกาะแล้วก็คือเหมือนคนไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายอะนะคะ
อืม
ทีนี้พื้นที่ใช้สอยในบ้านหลังใหญ่ของคนที่อยู่กันเนี่ยจะมีแค่ชั้นล่างเท่านั้น
อืม
โซนห้องนอนเท่านั้น คุณบอมเขาก็ไม่ได้ไปสนใจอะไรทีนี้พอตกกลางคืนนะคะเขาก็เปิดประตูห้องของลูกสาวป้าปั้นไปดู
อืม ครับ
ปรากฏว่าเด็กทั้งสองคนนั้นโอเคหลับแล้วเขาก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เดินมาตรงห้องนั่งเล่นเพื่อดูทีวี
อืม
คุณบอมดูทีวีไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย สิ่งผิดปกติแรกก็คือเขาได้ยินเสียงเหมือนคนเดินไปเดินมาข้างบน
อืม
เขาก็เอะใจแล้ว อย่างที่สองข้าวของที่เขาเห็นว่าฝุ่นเกาะเขาได้ยินเสียงเหมือนคนไปทำอะไรกับมันกึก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 
อืม
คุณบอมเขาก็เลยปิดทีวีแล้วก็วิ่งเข้าห้องนอนแล้วก็นอนหลับตาเอาหมอนทับหัว ข่มตาหลับอยู่อย่างนั้นจนรู้ตัวอีกทีนึงคือเช้าแล้วเป็นจังหวะที่ป้าปั้นเนี่ยเดินเข้ามาพอดี
อืม
แต่ก็ต้องตกใจอีกรอบหนึ่งเมื่อป้าปั้นบอกว่าเออบอมบอมอยู่ต่ออีกสัก3-4 วันนะเพราะหลวงตายังไม่ดีขึ้นเลย
อืม
คุณบอมเขาก็ ตอบรับไปแบบปฏิเสธไม่ได้อะค่ะ
ครับ
แต่ทีนี้เมื่อป้าปั้นนะคะเขามองเห็นสีหน้าของบอมเขาก็ ยิ้มแล้วเขาก็พูดว่าบอมในบ้านอะในตู้เย็นอะป้าซื้อเบียร์ตุนไว้
อ่า
ถ้าจะกินจะดื่มอะไรมันยังไงก็เปิดกินได้เลยนะลูกมันจะได้นอนหลับสบาย
แจม
ทีนี้คุณบอมเขาก็ ครับครับครับแล้วก็คืนที่สองต่อมาคุณบอมเขาบอกเลยว่าลางสังหรณ์มันเกิดขึ้นในใจเขากลัวว่าเขาจะต้องเจอหรือได้ยินเสียงเหมือนเมื่อคืน
อืม
เขาก็เลยเตรียมตัวเตรียมใจมาอย่างดีเลยค่ะก็เลยไปเปิดเบียร์ดื่ม ดื่มไปค่อนข้างเยอะเลยคุณบอมบอกว่าไอ้นอนหลับมันก็หลับสบายอยู่หรอกหัวถึงหมอนปุ๊บเขาก็หลับเลย
อืม อืม
แต่เจ้ากรรมค่ะ
อ่า
ปวดฉี่ตอนกลางคืน
เรียบร้อยโดนล่อซื้อแล้วอ่าลืมไปว่าเอ้ยกินมันหลับจริงแต่ถ้ากินเยอะไป
หลับจริง
ปวดฉี่แน่นอนเออ
ปวดฉี่ค่ะ คุณบอมเขาก็ปวดฉี่เลยต้องลุกเดินเข้าห้องน้ำนะคะ
อ่า
ทางเดินที่จะไปห้องน้ำอะค่ะมันต้องผ่านบันไดที่คือจะขึ้นไปชั้นสอง
อ่า
ตอนขาไปเนี่ยคุณบอมเขาก็เดินรีบๆเขาก็ไม่ได้สังเกตอะไรแต่พอขากลับอะเขาก็เดินปกติแล้วเขาสังเกตเห็นว่าตรงหน้าบันไดอะ
อืม อืม
มันมีกองผ้าอยู่กองหนึ่ง
เออ
เขาก็เลย อยากรู้อะเนาะเดินไปหยิบขึ้นมาปรากฏว่ามันเป็นเหมือนเศษผ้าสีส้มๆคล้ายๆจีวร
อืม
แต่ที่น่าแปลกใจคือในผ้ามันมีอักขระสีขาวเต็มไปหมดเลย
อ่า
พอเห็นเท่านั้นคุณบอมเขาก็ตกใจเขาก็ทิ้งผ้าแล้วก็เดินเข้าไปในห้อง
ครับ
แต่จังหวะที่กำลังจะเปิดประตูห้องนอนเขาได้ยินเสียงแก๊ก
อืม
บนบันได
อืม
คล้ายเหมือนคนเหยียบบันไดอะค่ะเสียงไม้ลั่นนะคะ
ครับ ครับ
ทำให้เขาอะหันไปมองเขาเห็นเป็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่มเหมือนคนนั่งยองๆ
อืม
พิงอยู่ตรงบันได
อืม
เขาก็เลยจ้องอยู่อย่างนั้นสักพักได้ยินเสียงตุบเหมือนอะไรมันตกลงมาคุณบอมตกใจมากแต่ในหัวเขาไม่ได้คิดถึงผีเลยนะเขาคิดว่าโจรเพราะในบ้านนะมีแต่เด็ก
อืม อืม
คิดว่าคนแถวนั้นเข้ามาเขาก็เลยวิ่งไปที่ห้องครัวเพื่อไปหยิบมีดเพื่อป้องกันตัว
ครับ
แล้วก็รีบวิ่งขึ้นไปชั้นสองเพื่อที่จะอยากรู้ว่าเจอกับอะไร พอขึ้นไปชั้นสองเปิดประตูเปิดไฟปรากฏว่าภาพที่เห็นน่ะ มันไม่มีอะไรเลยมันเป็นเหมือนห้องโล่งๆไม่มีผนังกั้น
อืม
มีแต่พระพุทธรูปรูปภาพเก่าๆตู้ไม้เก่าๆและที่สำคัญคือหน้าต่างทุกบานนะปิดหมด
อืม ครับ
ที่พื้นนะคะมีฝุ่นหนาหมดเลยนะแต่ว่าไม่มีรอยเท้าของคนเลย
อืม
ตอนนั้นคุณบอมเขาก็ยืนนิ่งๆแล้วก็มองมองมองสักพัก ทางซ้ายค่ะเขาได้ยินเสียงเป็นเสียงผู้ชาย
อ่า
พูดว่าใช่มันหรือเปล่าวะ
อ่า
สักพักทางด้านขวาได้ยินเสียงตอบมาอีกว่ากูว่าไม่ใช่
อืม
และสักพักสองฝั่งอะค่ะเป็นเสียงผู้ชายหัวเราะพร้อมกัน
ครับ
เท่านั้นแหละคุณบอมตกใจทิ้งมีดวิ่งไม่ปิดไฟลงมาจากชั้นสอง
อืม
จังหวะจะก้าวข้ามบันไดดันสะดุดขาตัวเอง
อ่า
ล้มลงไปอยู่ตรงตีนบันได
อ่า
คุณบอมก็เลยหันขึ้นไปบนข้างบนบันไดอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ปรากฏว่าเห็นเป็นเงาดำสองร่างยืนอยู่
อืม
คุณบอมบอกว่าแรงฮึดสุดท้ายลุกแล้ววิ่งคุมโปงอยู่อย่างนั้นจนเช้า
อ่า
พอเช้าคุณบอมตัดสินใจออกจากห้องนอนแล้วก็ โทรไปหาพ่อบอกป้าปั้นเลยว่า
ครับ
ไม่อยู่แล้วยังไงก็ไม่เฝ้าลูกสองคนน้องสองคนอ่ะให้ป้าปั้นกลับมาเฝ้าเอง
อืมอืม
ขอโทษค่ะ
กระโถนไหม
มาเฝ้าเองอ่ะต่อมาเฝ้าเอง <laughs> เออ
อ่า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 ผมว่ามันได้เข้าตรงนี้ได้ด้วยอ่าอ่า
มาเฝ้าเอง
อ่า
ทีนี้ป้าป้านเขาก็เออแบบ เออลูกรอก่อนนะรอก่อนนะเดี๋ยวป้ากลับไปพอวางโทรศัพท์เสร็จคุณบอมเขาคิดขึ้นได้ว่าไอ้มีดที่เราถือมาเมื่อคืนกับไฟห้องอ่ะเรายังไม่ได้เก็บเลยยังไม่ได้ปิดเออก็ขึ้นไปเก็บขึ้นไปปิดซะหน่อย
อืม อืม
คุณบอมก็เลยตัดสินใจขึ้นไปชั้นสองปรากฏว่าห้องที่เขาเปิดอ่ะมันปิดอยู่แล้วก็มันก็ล็อกอยู่จากด้านใน
อืม อืม
มีดตกอยู่หน้าห้องก็ทำอะไรไม่ได้ก็เลยหยิบมีดลงมาเหมือนเดิม
อ่า
ทีนี้พอป้าปั้นกลับมานะคะ เขาก็บอกว่า เราอ่ะกินเบียร์เยอะ
เออ
คิดไปเอง
<laughs>
เออไม่มีอะไรหรอกคิดไปเอง
อ่า แน่ใจ
<laughs> คุณบอมเขาก็เลยบอกว่าไม่รู้ละป้าวันเนี้ยผมไม่นอน
อืม
เพราะผมมามีธุระที่มหาลัยเดี๋ยวผมไปหาห้องเพื่อนนอนเลย
อืม อ่า
ป้าป้านเขาเออตามใจตามใจทีนี้ พอเสร็จจากมหาลัยปรากฏว่า
อืม
ห้องเพื่อนของคุณบอมอะไม่ว่างเลยสักห้อง
ครับ
คนหนึ่งก็ต้องกลับบ้านคนหนึ่งก็ต้องไปอยู่กับแฟน
อืม
คนหนึ่งแฟนก็มาอยู่คุณบอมเขาก็เลยบอกว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องกลับมานอนที่บ้านเหมือนเดิมใช่
ที่เดิมเออเขาเรียกว่ากลับมาตายรังเดิม
ค่ะ
อืม
ระหว่างที่คุณบอมกำลังเดินกลับบ้านอ่ะมันจะเป็นซอยเล็กๆก็เปิดประตูเข้าไป
อืม อืม
ปรากฏว่าจังหวะเปิดประตูเอาอีกแล้วหูข้างขวาใช่มันหรือเปล่าวะ
อืม
หูข้างซ้ายกูว่าไม่ใช่
อืม
และสองเสียงก็หัวเราะพร้อมกันอีก คุณบอมบอกว่าประตูเปิดทิ้งวิ่งเข้าบ้าน
อ่า
ไม่สนใจอะไรแล้ววิ่งเข้าห้องนอนเอาผ้าคลุมโปง แล้วก็เสียงนั้นน่ะก็ยังหัวเราะหัวเราะหัวเราะอยู่
อืม
ตามมาด้วยเสียงเคาะผนังบ้านเคาะหน้าต่าง
อืม
วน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 อยู่อย่างนั้นคุณบอมบอกว่าตอนนั้นน่ะ ไม่นึกอะไรเลยนึกถึงแต่หน้าพ่อกับหน้าแม่
อืม
พ่อช่วยด้วยพ่อช่วยด้วยแม่ช่วยด้วยแม่ช่วยด้วย อยู่ๆก็มีเสียงตวาดขึ้นมาเลยว่าไป
อ่า
แล้วก็ตามมาด้วยเสียงสวดเหมือนอะไรสักอย่างคุณบอมบอกไม่ใช่เสียงสวดเหมือน ภาษาพุทธอะค่ะเป็นเหมือนมัสยิด
อ่า ภาษาพุทธภาษาบาลี
เออภาษาบาลี
<laughs> ภาษาพุทธอะไรวะ
เป็นเหมือนเสียงที่เปิดตามมัสยิดอะลอยมาไกลๆลอยใช่ค่ะลอยมาไกลๆไกลๆไกลๆสักพักทุกอย่างก็หายแล้วก็เงียบ
อ่าอ่า เออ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  ละหมาด อ่า อืม อืม
ตอนเช้าคุณบอมตัดสินใจบอกพ่อว่าพ่อ ย้ายออกจากบ้านป้าปั้นเลยดีกว่า
อ่า
เขาทนไม่ไหวแล้วเขาอยู่ไม่ได้จริงๆ
อืม
ป้าปั้นก็บอกคุณพ่อก็โทรไปหาป้าปั้นป้าปั้นก็บอกว่าเดี๋ยวรอก่อนนะวันเนี้ยจะเอาหลวงตากลับมาอยู่บ้านแล้วรอก่อนอย่าเพิ่งไป
อืมอืม อืม
ทีนี้คุณพ่อก็มาป้าปั้นก็มาตอนเย็น ป้าปั้นเขาก็ รับรู้เรื่องที่คุณบอมเจอมาทั้งหมดอะนะคะเขาก็ไม่แสดงอาการอะไรแต่เขาพูดว่าเดี๋ยวช่วยขนของแต่วันนี้ขอเลี้ยงส่งหลานซะหน่อยละกันเดี๋ยวมานั่งกินข้าวกินอะไรกันตอนเย็น
อืม อืม อืม
พอตกตอนเย็นน่ะนะคะ คุณพ่อคุณบอมแล้วก็ป้าปั้นเนี่ยก็มานั่งกินกัน ด้วยความที่ป้าปั้นก็กินไปเยอะแล้วเริ่มกึ่มๆแล้วพ่อก็เลยอาศัยจังหวะเนี้ยหลอกถามป้าปั้นเลยว่า
อืม ครับ
ของไอ้พวกเนี้ยที่เต็มบ้านน่ะมันคืออะไร
เออ
ป้าปั้นเขาก็เลยยอมเล่าให้ฟังเขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนอะค่ะสมัยหลวงตายังแข็งแรงอะท่านอะเป็นพระธุดงค์
อ่า
ท่านทำกิจของสงฆ์ทั้งแบบ ทั้งของสงฆ์ทั้งของราษฎร์อะค่ะท่านมีวิชามีอาคมใคร
ทั้งของสงฆ์กับของอะไรนะ
ของราษฎร์
ฆราวาส
เออคารวาส
ของราชไหน
ขอโทษค่ะ
เออเออ
ค่ะ
ของฆราวาสป่ะเออเออ
เออค่ะ นั่นแหละค่ะ
ครับ
ท่านมีวิชาท่านมีอาคม
เออ เออ
เมื่อมีใครแบบมาขอให้ช่วยเรื่องอะไรท่านก็ทำหมดเลย
อ่า
จนท่านมาจำวัดที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่จังหวัดนครนายก
อืม
มีคนเอาของต่างๆมาให้ท่านช่วยจัดการ
อืม
บางอย่างมันก็เกินความสามารถเกินกว่าจะเข้าใจอะนะคะแต่เข้าของเครื่องใช้ส่วนใหญ่อะที่ท่านรับมาส่วนใหญ่เป็นของคนที่ตายไปแล้ว
อ่า อืม
พ่อก็ถามต่อว่าแล้วของน่ากลัวเต็มบ้านอย่างเงี้ยอยู่กันไปได้ยังไง
อืม อืม
ป้าก็บอกว่า ถ้าหลวงตาอยู่ด้วยอ่ะมันจะไม่มีอะไรแบบนี้
อ่า
อย่างมากก็แค่ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินไปเดินมาแต่ไม่เคยเจออย่างที่คุณบอมเจอ
ครับ
ใช่จนถึงทุกวันนี้นะคะคุณบอมแล้วคุณพ่อก็ไม่ไปบ้านป้าปั้นอีกเลยไม่คุยกับป้าปั้นด้วย
อืม อืม <laughs> งอนเหรอ งอนเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เออโดนหลอกไปเจอผี
โดนหลอกไปเจอผี
อ๋ออุตส่าห์แบบเอาของย้อมใจมาให้แล้วนะเออเหมือนใจดีนะ
อืม หวานใจดีนะคะ
ป้าซื้อไว้ให้แล้วแช่ตู้เย็นไว้เย็นเจี๊ยบ เออไปกินได้เลย
กินได้เลย
เนี่ยเขาเรียกว่าล่อซื้อ
ค่ะ
เออเข้าไปเสร็จปุ๊บก็กินก็หลับปกติหลับสบายแหละ
แต่ปวดฉี่
กินไปจะได้หลับแล้วตื่นมาแน่นอน มันชอบตื่นกลางดึก
ค่ะ
ถ้าอัดเข้าไปเยอะๆเนี่ย
อืมใช่ใช่
โอ้แน่นอนยังไงก็ไม่รอด
ค่ะ
ยังไงก็ต้องตื่น
ค่ะ
นะครับนั่นแหละจังหวะคนโดนล่อซื้อ
อืม
เออนะฮะ
ขอโทษค่ะ
นั่นคือเรื่องจากเมลนะครับที่ ชาวแก๊ง The Ghoster เนี่ยเขาพิมพ์แล้วก็ส่งเข้ามา
ใช่ค่ะ
ที่ theghostradiothailand@gmail.com นั่นเอง หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว